เอาไว้ดำเครื่องแกงอ่ะกลุ่มละตัวนะครับแล้วก็มีเนื้อปลาให้อีกใส่เข้าไปในแกงกลุ่มละตัวยอะจังไม่คุยคุยคุยกับแม่ก็อย,อย่างงี้ครับงงอะไรสิ นกโกลเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช่นนะครับทอดรยอยือไเอาใด้หอมเหอนขนกันเองมันมีมันมีเอง จะนอนตรงนี้เลยแงค่มที่แท้ตแบบต้องแบบนี้ใชค่ะบอกให้ที่บ okay. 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 okay, ้านมาอะค่ะเนของแท้งแท้ของแท้ของแท้เลย่ะทีมเลยยังไม่ได้ใส่ห้ามเียเลยไม่นนมันจะทีมอ่ะตรงไหนไม่ได้ เดียวหมดเลยโอ้โหกำลังจะไปดีสวยเวลาทุ่มเตรียมพร้อมเลยเฮ้อระโเาอน้ำปลานี่ไม่มีไฟไว้ บวยเตียมบวยเตียมไ้หวักแน่นอนแรไฟปาไฟหรือฟยกันน่ฟอยไนี่มีการบังล้มไเห็นไเนี่ยอดุยคือหุดละู้ตอนนั้น เดือดก่อนะให้เดือดก่อนเค็มมากอร่อยปะกอน้ำมาขัเลียกอนรเอ่ยอยากจะให้เต็มหม้อเลยืกนน้เทาจาย์ก่าอย่นนั้นวันนี้แ่ลงเเท้าก่อนลงเอเท้าก่อนนนจไม่แม้เลยอกเตไปกัน้อเต้ไไม่ใจไม่ใจไม่ใจ

我家。Yeah,